ในปัจจุบันเราจะพบได้ตามสื่อต่างๆ ว่ามีประชาชนบางกลุ่ม หรือแม้กระทั่งชาวพุทธเองก็ตาม กราบไหว้เคารพบูชาสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ วัตถุสิ่งของต้นไม้ รูปเหมือนหรือรูปปั้นต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากพระรัตนตรัย โดยมีความเชื่อหรือประสบด้วยตนเองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ ดังนั้นคลิปนี้นะครับจะไม่เป็นการลบหลู่ความเชื่อเหล่านั้นให้ขุ่นเคืองใจซึ่งกันและกันครับ ทีนี้ย้อนกลับไปถึงหัวข้อของคลิปนี้เพื่อจะนำหนึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้า มาแชร์ให้เพื่อนๆหรือผู้ติดตามคลิปนี้ได้นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ครับ พระพุทธเจ้าสอนว่า พหุงเวสรณังยันติ ปัพพตานิวนานิจะ อารามรุกขเจตยานิ มนุสสาภยตัชชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อาราม และรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคะโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจัตถังคิกังมัคคัง ทุกขูปัสสมะคามินัง คือเห็นความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐ เครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ หากผิดพลาดประการใด ก้าวล่วงล้ำเกินผู้ใด ขออภัยและน้อมรับคำแนะนำครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ ผมก้องครับ